สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ ช่องโปรไฮโซนะครับ วันนี้ก็นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูบรรยากาศ ก่อนที่เราจะเอาม้าออกไป ทอดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปสัมภาษณ์นะครับ โปรปอนนะครับ เพราะว่า ดูแล้วแปลกๆเนาะ ปกตินะครับ โปรปอน จะไม่ค่อยตื่นแต่เช้านะครับ วันนี้ทำไมตื่นแต่เช้าจังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า โปรปอนคอกนี้เสร็จ ได้กี่คอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปแอบดูคอกมันก่อนนะ อ่า อันนี้คอกที่หนึ่งแล้วนะครับ คอกที่สอง โอเค ใช่ไหม โอ้ สามคอกนะครับ โอ้ นี่ยัง เดี๋ยวเราไปถามว่าได้กี่คอก สวัสดีครับ โปรปอนครับ
ครับผม
โอ้ วันนี้ได้กี่คอกแล้ววันนี้นะก่อนไปท็อตนะ
ได้สามครับผม
อะไรนะ
ได้สามครับได้สามครับ
ได้สามคอก
ครับผม
โอ้ ไปโดนตัวไหนมาวันนี้นะ
อ๋อไม่โดนครับ
ฮะ
ปกติครับเปลี่ยน
เหรอ นึกว่าไปโดนตัวไหนมา เมื่อคืนนอนกี่ทุ่มเมื่อคืนนะ
อ่าสี่ทุ่มกว่าครับผม
โอ้ยสี่ทุ่มกว่านี่ ถือว่าปกติปกติ อย่าให้เกินนี้นะ
ครับผมครับครับ
สี่ทุ่มนะพอดี อย่าให้เกินสี่ทุ่ม ก็เรื่องเกมก็เบาๆกันหน่อยเนาะ
ครับผม
อืมพอแล้วเรื่องเกมอ่ะ
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
เออ ก็เล่นเกมไม่ว่าครับแต่ขอให้เล่นให้ ให้รู้จักเวลานะครับเวลาพักผ่อนก็พักผ่อน นะครับ ตัวปอนนี่ ประสบการณ์ก็เหลือเฟือครับ ประสบการณ์ เรื่องการจับม้าเนี่ย แน่นอนครับ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ คือติดโทรศัพท์ไปหน่อยนะครับเล่นเกม นะครับถ้าแก้ปัญหาในจุดนี้ได้นะครับเอาไปแก้ไขผมว่าโปรปอนนี่ โอ้อนาคตไกลนะครับ มีโอกาสได้ไปทำงาน เอ่อ ต่างประเทศนะครับ ก็อย่างที่ หลายคนนะครับกลุ่มหลายคนที่ ทำงานดีนะครับเราก็ส่งไป ทำงานนะครับต่างประเทศนะครับ อาจจะปีละ ไม่เยอะปีละสี่ห้าคนอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ผลตอบแทนก็ถือว่า เอ่อ สมควรนะ ผมว่าเยอะอยู่นะครับ นะครับ มันก็คือทำให้ เอ่อเรา มีกำลังใจทำงานนะครับ แล้วก็กระตุ้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรซันนะครับแต่งมากัน ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่อานไปก่อนเนาะ เอ้ยใส่ผ้าปูอานแล้วก็ตามด้วยอานนะครับ โอ้ โปรซันนี่ไม่ไปไหนนะวนเวียนแต่กับม้านี่แหละเนาะ <laughs> นะครับ อันนี้คือ เราเตรียมม้าไปทอดนะครับเราใส่อานปุ๊บเรารัดได้ทันทีนะครับเพราะว่าบังเหียนที่เราใส่นะครับมันไม่มีสายเอ่อเขาเรียกว่าสายคอเนาะแม่นบ่เขาเรียกสายคอนะครับ แต่ถ้ามัน แต่งเต็มสูตร คือเราเรารัดเลยไม่ได้นะครับ จริงๆแล้ว เอ่อบังเหียนที่เราใช้ใช้เล่นโปโลนะครับมันต้อง เอ่อมีสายคอนะครับครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ควรที่จะใส่บังเหียนก่อนนะครับก่อนที่จะใส่อานนะครับ แต่อันนี้คือบังเหียนเรา ขี่ม้าทอดนะครับ ก็มันก็จะอุปกรณ์ก็จะ ไม่เยอะนะครับมีแค่สายแล้วก็กับบังเหียนนะครับ มันไม่มีสายคล้องคอนะครับไอ้สายสาย สายคอนะครับ มันก็เลยแบบใส่อานปุ๊บรัดได้ทันทีนะครับ แต่ว่าอยากให้ อยากให้รัดเนี่ย รัดนิดนึงนะครับแล้วก็เดินก่อนนิดนึงนะครับ เดินก่อนสองสามเก้าแล้วก็รัดใหม่นะครับ แต่เราจะไม่รัดแบบ เต็มร้อยนะครับเวลาเรารัดไปท็อตเราจะรัดแค่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าม้าเราขี่ไม่เร็วนะครับเราจะขี่แบบ ช้าๆนะครับ เนิบๆครับ เราก็ไม่ต้องรัดให้มันเต็มร้อยเหมือนโปโลนะครับ เพราะว่า ถ้าเรารัดขนาดนั้นอ่ะเราลองคิดดูว่าม้าที่เราเอาไปออกกำลังกายเนี่ยมันหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ มันหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับมัน มัน มันไม่นี่กันนะครับ นะครับ ถ้าม้าเรา เอ่อไป เอาไปซ้อมอะไรเงี้ย คือเราซ้อมแค่ประมาณสิบนาทีนะครับ เอาไปสกูลลิ่งนะครับแล้วก็ไปเล่นโปโลโปโลนี้เราเล่น เอ่อน้อยน้อยนะครับที่จะถึงตัวละเจ็ดนาทีนะครับส่วนมากก็ จะเล่นแบบครึ่งนะครับ ชักก้าหนึ่งเราจะมีอยู่เจ็ดนาทีนะครับ เอ่อเราก็เล่นอยู่ตัวหนึ่งเราเล่นครึ่ง ครึ่งชักก้านะครับก็คือ น่าจะอยู่ที่สามนาที กว่าๆนะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับเพราะว่าม้าเรา วิ่งเร็วนะครับเร็วเร็วตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่ลงสนามนี่คือ คือเร็วเพราะว่าม้าที่ เอ่อเรา พร้อมที่จะเล่นโปโลนี่คือเราวอร์ม วอร์มให้ร่างกายมันรับรู้นะครับ ให้มันพร้อมที่จะลงไปเล่นนะครับ ให้มันพร้อมนะครับ แล้วก็ พอลงปุ๊บนะครับเราก็ วิ่งเลยนะครับแบบเต็มที่ไปเลยแล้วก็ ประมาณสามนาทีกว่าๆเราก็เปลี่ยนนะครับ ชักก้าหนึ่งเราจะใช้อยู่ประมาณ สองตัวนะครับ อ้าวตัวนี้ทำไมไม่ไปเนาะ ฮะ ใครเอาไปตัวนี้วะ โอ้ ตัวนี้โปรมานะครับ ตัวนี้รอโปรมามาเอา อ่ามาแล้ว โอ้ โปรมา พอแล้วบุรีนะขี่ม้าแล้วนะ เอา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  ทั้งบุหรี่ทั้งม้าเอา เมื่อเช้าฝนตกนะครับ ตกนิดเดียวครับ ไม่เยอะ เดี๋ยวเราดูลุงมา เอายังไม่ได้ขึ้นหลังบ่ แกไปเอาอีกตัวหนึ่งครับ อยู่ฝั่งโน้นครับ วันนี้เอาไปสี่ตัว โอเคครับ เดี๋ยวเราไป <coughs> เอ่อ ดูม้าที่สนามท็อตนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบเอ่อม้าโปโลนะครับ หรือว่าอยากรับเอ่อรับชมเกี่ยวกับม้านะครับ สวยๆงามๆนะครับ ก็กดติดตามช่องผมได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ